นะครับ แล้วก็เพื่อนๆจากต่างมหาวิทยาลัยทุกคนเลยนะครับ พวกผมเป็นตัวแทนมาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี วันนี้ผมจะมานำเสนอนวัตกรรมเรื่องพลังงานจากพลาสติกนะครับ ก่อนที่ผมจะพูดว่าพลังงานจากพลาสติกมันคืออะไรเนี่ย ขออธิบายถึงปัญหาของโลกเราสองอย่างหลักๆก่อน ก็คือปัญหาที่หนึ่งเนี่ยปัญหาเรื่องของ ยกตัวอย่างเช่นพวกน้ำมันแล้วกัน เพราะมันเป็นทรัพยากรที่เราต้องใช้ ที่เราต้องสูบขึ้นมาจากใต้ดินใช้แล้วหมดไปเป็นหนึ่งปัญหาในอนาคตมันอาจจะหมดไปได้ ส่วนปัญหาที่สองเนี่ยคือปัญหาขยะนะครับ ซึ่งผมจะขอยกตัวอย่างพวก พลาสติก เพราะพลาสติกเนี่ยเป็นขยะที่มีการย่อยสลายได้นานใช้เวลานาน ยากในการย่อยสลาย เราอาจจะในต่างประเทศมันจะมี วิธีการที่เราจะเอาไอตัวขยะเนี่ยไปสร้างเป็น เนี่ยครับไปสร้างเป็นพลังงานไฟฟ้าได้ เราก็จะเห็นได้ว่าตัวกราฟเนี่ยจากปริมาณขยะจะลดลง แต่การใช้พลังงานได้พลังงานไฟฟ้าเพิ่มขึ้นมา คราวนี้ครับกลุ่มของผมอ่ะก็เลยคิดว่านอกจากพลังงานไฟฟ้าแล้วเนี่ยมันยังสามารถนำขยะเช่นพวกพลาสติกเนี่ยไปสร้างเป็นพลังงานในรูปแบบอื่นได้หรือเปล่า ถ้าได้มันก็จะเป็นการที่เขาเรียกว่า มันก็จะก้าวกระโดดนะครับ เช่นเราก็จะลดพลังงานของเราสามารถลดปริมาณของขยะลง แล้วก็เราสามารถผลิตพลังงานได้เพิ่มขึ้น ซึ่งมันก็จะได้แบบเหมือนกับ ยิงนัดเดียวได้นกสองตัวเลยอย่างเงี้ยครับ ส่วนเรื่องของรายละเอียดเดี๋ยวพี่เขาจะอธิบายครับ
ครับผมก็ นะครับ ถ้าเกิดทุกคนนะครับได้ตามข่าวนะครับทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับ ประมาณเดือนเมษายนนะครับ ที่เพิ่งผ่านมาเนี่ย ทางด้านประเทศญี่ปุ่นนะครับ ได้ค้นพบเอนไซม์นะครับตัวหนึ่ง ซึ่งผลิตจากแบคทีเรียนะครับ ซึ่งเขาพบแบคทีเรียตัวเนี้ยบนพลาสติกชนิดที่เป็น PET นะครับ โดยพอเขานำแบคทีเรียตัวเนี้ยครับมาศึกษานะครับผมพบว่าแบคทีเรียตัวเนี้ยสามารถ ผลิตเอนไซม์นะครับที่ชื่อว่า PETase นะครับ ได้ซึ่งสามารถย่อยสลายตัวพลาสติกตัวนี้ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับทางประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ได้มีการนำเอนไซม์ตัวนี้ครับ ไปศึกษาแล้วก็พัฒนานะครับ เพื่อให้ได้มีเอนไซม์ที่มีประสิทธิภาพนะครับในการย่อย พลาสติกชนิด PET นะครับ มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นถึง 20%ครับผม
ครับ ซึ่งเอนไซม์ตัวนี้ก็คือมันอยู่ในช่วงที่เพิ่งเริ่มต้นแล้วก็เพิ่งอยู่ในช่วงที่เริ่มต้นของการค้นคว้า ซึ่งมันมีข้อจำกัดอยู่หลาย ๆ ประการ หนึ่งนั้นก็คือประสิทธิภาพของการทำงานของมันในการย่อยพลาสติกประเภท PET เนี่ยยังต่ำอยู่ 2 ก็คือชื่อก็บอกแล้วว่า PETase ก็คือมันย่อยได้แค่เฉพาะพลาสติกประเภท PET ครับ ซึ่งจุดนี้แหละเป็นจุดที่เราจะนำตรงนี้มาต่อยอดนวัตกรรมของเราคือ ทีมของเราค้นคว้าแล้วค้นพบ แนวทางหรือวิธีการที่เราจะสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการ modify ตัวโครงสร้างของตัวโปรตีนเอนไซม์ตัวนี้ให้มีประสิทธิภาพในการย่อยตัวพลาสติกที่เป็นขยะเป็น waste เนี่ย ได้ดีมากขึ้นและได้หลากหลายมากขึ้น ก็คือเหมือนเป็น multifunctional enzyme ที่สามารถย่อยพลาสติกได้ในหลายชนิดนอกจาก PET ซึ่งเราใช้เทคโนโลยี AI ที่เราเลือกใช้เนี่ยเข้ามามีส่วนช่วยในการกระบวนการ modify ตัวนี้ครับ
ก็ในส่วนของการพัฒนาเอนไซม์ให้เป็น multifunctional นะครับ คือเราจะใช้เทคโนโลยี AI อย่างที่กล่าวไปเบื้องต้น เพราะว่าโดยปกติเนี่ย จากที่เราได้ทำการศึกษามาเขาจะใช้เทคนิคที่เรียกว่า Site Directed Mutagenesis ก็คือการที่เปลี่ยนลำดับของ amino acid ไปแต่ละแบบแต่ละแบบแต่ละแบบ ซึ่งในความเป็นจริงคือมันค่อนข้างใช้เวลามาก หากเรานำเทคโนโลยี AI ที่เป็นแนวคิดที่ได้มาจากดรเดวิดเบเกอร์แห่งมหาวิทยาลัยวอชิงตัน เขาได้ใช้ AI ในการ รู้จำแล้วก็วิเคราะห์หาความเป็นไปได้ของโครงสร้างกรดอะมิโน เพื่อ ที่จะมาสร้างเป็นเอนไซม์ตามที่เราต้องการ ซึ่ง Input ของเราเราจะใช้ โครงสร้างข้อมูลของPETase ตัวนี้เข้าไปวิเคราะห์ให้ AI เรียนรู้ แล้วก็คาดเดาผลลัพธ์ที่เป็น output ออกมาคือเอนไซม์ที่สามารถย่อย PET ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วยังสามารถย่อยพลาสติกอย่างอื่น อย่างเช่น PE ที่เป็นถุงพลาสติก หรือว่าโพลีเอสเตอร์รวมถึงเสื้อผ้า แล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นเอทิลีนไกลคอลกับ เทเรฟทาลิกแอซิดครับผม
ครับผมต่อไปเราจะมาดูกันนะครับว่าทำไมเราต้อง ย่อยพลาสติก เพราะว่ามันสะอาดยังไง ก็คือถ้าตรงนี้นะครับเป็นการกลั่นลำดับส่วน ถ้าสมมุติว่าเราเอาน้ำมันดิบมากลั่นเนี่ย จะมีสารพิษที่ออกมาจากการกลั่นที่ได้มาจากกระบวนการการกลั่นไม่ว่าจะเป็นการเตรียมหรือการกลั่นนะครับ ก็คือจะเป็นโลหะหนักเป็นเบนซีน หรือไม่ก็เป็นโทลูอีนครับผมแต่ถ้าสมมุติว่าเรานำพลาสติกที่เป็นประเภทแบบ สมมุติว่าเป็น PET เป็น PE มาย่อยด้วยเอนไซม์ตัวนี้ครับที่เราได้คิดค้น มันจะย่อยได้มาเป็นเอทิลีนไกลคอลซึ่งเราสามารถนำตัวเอทิลีนตัวนี้มาใช้เป็นพลังงานได้ ก็แสดงว่าเราไม่ต้องผ่านกระบวนการที่เราจะได้พวกเป็นสารเคมีที่เป็นสารพิษตรงนี้ครับผม ก็คือนวัตกรรมตัวนี้นะครับจะมีประโยชน์ทั้งในด้านที่เป็นของสิ่งแวดล้อมและก็ด้านพลังงาน ในด้านสิ่งแวดล้อมก็คือเราจะลดปริมาณสารพิษตรงนี้ครับที่เราได้ แล้วก็เราจะลดปริมาณของพลาสติกที่มีอยู่ในชีวิตประจำวันของเราที่มันย่อยสลายได้ยาก แล้วก็ในด้านพลังงานก็คือเราจะได้ตัวนี้ครับที่เป็นตัวเอทิลีนที่เราจะนำมาผลิตกระแสไฟฟ้าได้ต่อไป ซึ่งจากการที่เราได้ศึกษานะครับถึงการวิจัย เราก็เลยได้ทำการคาดการณ์ว่าการสังเคราะห์เอนไซม์ตัวนี้ครับ ในอนาคตจะสามารถทำได้ และก็จะทำให้เราได้พลังงานที่เป็นพลังงานสะอาด และก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ท่านคณะกรรมการมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ